สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปการทำนายไพ่ในแบบฉบับแม่หมอ TAROT DeeDee กันอีกแล้ว เช่นเดิมเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับแม่หมอนะคะ ในเรื่องด่วนอีกแล้วนะคะด่วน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 เรื่องอะไรคะโอ้โห ไม่ต้องบอกเลยนะคะว่าด่วนเรื่องอะไร นั่นก็คือด่วนเรื่องเนื้อคู่ตุนางานของคุณนั่นเองนะคะ ท่ามกลางมหาชนฝูงชนที่ยิ่งใหญ่คุณหารู้หรือไม่ว่าหนึ่งในนั้นคือเนื้อคู่ของคุณ ในโลกใบนี้ในโลกใบนี้นะคะ ช่างแสนกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเนื้อคู่ตุนางานของเรานั้นคือใคร แล้วเขาอยู่ไหนทำอะไรอยู่เนาะนะคะ บางทีเราก็บางทีคุณก็เหงาเหงานะคะ ก็เปิดช่องแม่หมอดูนะ บางท่านบางคนก็โอ้ยเหงาไม่รู้จะทำอะไร ก็เปิดช่องแม่หมอดูดีๆดูซะหน่อยนะ เผื่อจะได้มีข่าวคราวมีสัญญาณอะไรไหมที่เกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณนะคะ แล้วอะไรที่จะนำพาพรหมลิขิตชีวิตรักนะคะ เนื้อคู่ในกาลและอนาคตข้างหน้าของคุณให้มาพบมาเจอคุณนะคะวันนี้แม่หมอมีคำตอบเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ แม่หมอหยุดเนี่ย ค่ะ ก่อนอื่นก่อนใดที่เราจะรู้เรื่องราวสตอรี่ของพรหมลิขิตชีวิตรักของคุณนะคะ ในเนื้อคู่การอนาคตของคุณเนี่ยนะคะ มันจะเป็นการพบกันแบบกระทันหัน หรือว่าเจอกันแล้วเราต้องพลัดพรากจากกันไปก่อน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอเปิดให้ โอเคค่ะ ว่าใบแรกนะคะ Open Rock Battle Surrender to Accept of Light เมื่อใดที่คุณรู้สึกเหมือนราวกับว่าชีวิตคุณนั้น ถูกแยกออกเป็นเสี่ยงๆหัวใจของคุณนั้นแตกสลายนะคะ <coughs> มองไม่เห็นหนทางแห่งความรัก มองไม่เห็นเนื้อคู่ มองไม่เห็นเส้นทางนั้นเลย จงจำไว้อย่างนะคะ ไพ่บอกว่า surrender surrender หมายถึงความยอมจำนนต่อสถานการณ์ ยอมจำนนต่อโชคชะตาไปก่อนนะคะ ไพ่นี่บ่งบอกถึงว่าคุณอาจจะต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งในการ รับบททดสอบจากจักรวาลนี้นะคะ จากชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ คุณจะต้อง ปล่อยให้โชคชะตานั้นนำพาคุณ โดยที่คุณนั้นจะ surrender โดยการยอมรับณที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ก่อนนะคะEarth School โลกนี้คือการเรียนรู้นะคะ โลกนี้คือการเรียนรู้หมายถึงว่าเมื่อใดที่คุณได้ยกระดับเลเวลของตัวเอง การเรียนรู้นะคะ คุณจะได้พบเจอชีวิต ได้พบเจอผู้คนหลากหลายที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างปะปนกันไป เพราะฉะนั้นเหมือนกับสตอรี่เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้พบได้เจอ เหมือนการที่คุณไปโรงเรียนก็ต้องไปตามทีละขั้นทีละตอนนะคะ ทีละ ชั้นนะนั่นเองนะคะ กว่าจะไปถึงนะคะจบ เรียนจบนะคะ คุณก็ต้องรอคอยกันนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่า <coughs> ในชีวิตของคนเรานั้นอาจจะเจออะไรมากมายนะคะ เจอความสัมพันธ์มากมายกว่า จะได้มาถึงเจอความรักที่เป็นพรหมลิขิตรักที่แท้จริงนั่นเองนะคะ อันไหนดูซิ อันนี้พบแบบกระทันหันหรอ Big picture thinking energy vision หมายความว่าไอเดีย หมายความว่า ไพ่กำลังบอกคุณว่าในช่วงเวลาที่คุณหดหู่เศร้าใจ หรือมองไม่เห็นหนทางของความรักเนื้อคู่อยู่ไหนอะไรกันอย่างนี้นะคะ บางท่านบางคนก็สิ้นหวังใช่ไหมคะ อ้าวนั่งรอรถด่วนขบวนสุดท้ายนั่งกินหมูปิ้งแล้วนะคะ กินหมูปิ้งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งรอกินส้มตำรอแล้วก็ยังไม่มานะคะ โอ้โหนะนอนก่ายหน้าผากนะคะ บางท่านเอาเท้าก่ายหน้าผากเลยก็ได้นะมีความสามารถพิเศษนะคะ เอาเท้าก่ายหน้าผากนะคะ บอกได้เลยว่ามันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะอ่ะมันไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ คือช่วงแม่หมอชอบมีเสียงระฆังเสียงกระดิ่งนะคะ แม่หมอจะลดเสียงกระดิ่งลงบ้างนิดหน่อยนะคือแม่หมอเนี่ยเป็นคนชอบ เสียง กระดิ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวแม่หมอก็จะลดลงบ้างนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเนาะนานๆก็จะดีดทีหนึ่งโอเคนะอ่ะละค่ะอย่าเบื่อกันไปก่อนนะคะ ก็ แม่หมอก็ จะเสิร์ฟแต่เรื่องราวดีๆนะ เพราะฉะนั้นเรามาเล่ากันต่อเลยว่า Big Picture หมายความว่าอย่างไร Big Picture นะคะก็คือว่า คุณนั้นนะคะอาจจะมีภาพใหญ่อยู่ในหัวใจ บางท่านบางคนมีสเปคที่มันยิ่งใหญ่แต่ไม่บอกใครนะ บางทีแบบสเปคคุณเยอะเกินไปสูงเกินไปนะคะ จนคุณมองไปว่ามันจะมีหรือคนแบบนี้ บางท่านบางคนนะคะ วาดฝันอย่างสวยงามนะคะ นะคะ ว่าเนื้อคู่คุณจะต้องเป็นคนที่ดี อ่ะคุณอาจจะวาดฝันว่า เนื้อคู่ของคุณเป็นคนสุภาพเรียบร้อย เนื้อคู่ของคุณไม่ทานเหล้าทานบุหรี่ ไม่สูบบุหรี่ ไม่ติดยาเสพติด รักเดียวใจเดียว เป็นสเปคที่คุณต้องการ แล้วก็หาเงินเก่ง อาจจะเป็นคู่รักสายเปย์บางท่านบางคนก็อยากจะได้ทั้ง โสดสวยและรวยมากโสดหล่อและก็ดูดีนะคะโสดหล่อแล้วก็ดูแพงแล้วก็บางท่านบางคนก็วาดฝันว่าเนื้อคู่เราจะต้อง perfect ตามสเปคของเราอ่ะนะคะเดี๋ยวทีเนี้ย big picture ของคุณบอกได้เลยว่าเป็นไปได้เพราะไพ่นี้มายืนยันนะคะแต่ตอนนี้ให้คุณนะคะพับเก็บไปก่อนในช่วงเวลาที่เบื้องบนบอกให้คุณนั้นจำนนต่อโชคชะตาจำนนต่อสถานการณ์ที่อาจจะมีความแตกหักหรือความเสียใจหรือความผิดหวังใดๆก็แล้วแต่หรือการรอคอยที่มันช่างยาวนานแสนนานนะคะเป็นรถด่วนขบวนสุดท้ายกันมาทีเดียวนะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรอีกนะคะนอกจากการเรียนรู้บทเรียนของชีวิตแล้วนะคะคุณก็ยังมีแผ่นนะคะ Dream Board เก็บไว้ใน ลิ้นชักแห่งความฝันของคุณไว้ก่อนเพราะในช่วงสถานการณ์นี้อาจจะเป็นในช่วงสภาวะของฤดูกาลนะคะกับโชคชะตาที่จะต้องเจอในช่วงเวลาที่แยกออกจากกันไปก่อนของเนื้อคู่ soulmate ของคุณแต่ทว่าบอกได้เลยว่า Big Picture ของคุณ มันยิ่งใหญ่พอที่คุณจะทำให้คุณได้พบรักเขาแบบกระทันหันนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ อุ้ยเอามา3ใบอะไร3ใบก็เอาดูเลยนะคะ Fall into my arms holding up picture คุณนั้นsurrender และในชีวิตคุณนะคะ จะได้เนื้อคู่ที่เขามีความ จงรักภักดีมีความ โรแมนติกนะคะเขาอยากจะกอดคุณไว้ที่อ้อมแขนของอ้อมกอดอ้อมแขนของเขามากๆเลยเขาจะโอบอุ้มคุณไว้ด้วยความรักความปรารถนาดีแต่เพียงเวลานี้นะคะบอกได้เลยว่าคุณจะได้เจอความรักที่มันสุขอาบทรวงแน่นอนนะคะ Star Breathing Right Body Kissing Guide Active ช่วงเวลาที่มันแตกสลายแตกหักช่วงเวลาที่พลัดพรากจากการ separation กำลังจะหมดไปแล้วคุณจะได้กลับมารวมตัวเป็น Star Seed นะคะ การรวมตัวของคุณกับเขา จะ มีการรวมตัวรวมร่างกันอีกหมายถึงว่ายังไงจะได้กลับมารักกันอีกนั่นเองนะคะในช่วงเวลาของที่ถูก Divine Timing ของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะที่เบื้องบนท่านรังสรรค์ จัดสรรมาอย่างดีนะคะก่อนที่คุณจะได้เจอเขาแบบกระทันหันเลยนะคะที่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ You're not for anyone embrace your very face your true ก็คือว่าโกรธเอา ปลดปล่อย ตัวเองจากความกังวล Don't worry about anything นะคะปลดปล่อยตัวเองจากความวิตกกังวลปลดปล่อยตัวเองจากความไม่รู้ปลดปล่อยตัวเองจากความหวาดกลัว ที่จะอยู่เดียวดาย ไพ่บอกว่าให้โอบกอด your embrace your love โอบกอดความรักที่กำลัง จะมาเยือนคุณแล้วนะคะ ปลดปล่อยอดีตก็สำคัญ ปลดปล่อยอดีตที่เจ็บช้ำ ปลดปล่อยอดีตแห่งความโศกเศร้า ปลดปล่อยวันเวลาแห่งความหม่นหมองนะคะ เพราะว่าคุณนั้นกำลังจะได้พบเจอกับเนื้อคู่โซเมตของคุณแบบกระทันหันนะคะ <coughs> แบบไม่ทันตั้งตัว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะคะ ไพ่อยากบอกอะไร ออกมาแล้วนะคะ ใบแรก The Star The Star เมื่อใดที่คุณ Healing เยียวยาตัวเองเรียบร้อยแล้ว เมื่อใดที่คุณกลับมาสมดุลนะคะ เมื่อใดที่คุณหายจากเศร้าใจทุกข์ระทมใจ เมื่อใดที่คุณ heal ตัวเองได้แล้วนะคะ healing รักษาเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจของคุณเรียบร้อยแล้ว The Magician อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนะคะ บอกได้เลยว่าเนื้อคู่ของคุณจะมาปรากฏกายในวันเวลาที่คุณอาจจะไม่คิดไม่ฝันก็ได้ว่าจะได้พบเจอเขา เพราะฉะนั้นไพ่ Star Seed ไพ่ Star Seed กำลังมาบอกคุณว่า คุณจะได้พบรักในแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว และเป็นคนที่คุณใฝ่ฝัน เป็นนางในฝัน เป็นชายในฝันนะคะ เหมือนกับแม่พุ่มพวงร้องไว้เนาะอ่ะแม่หมอก็เรียก นักร้องนะคะ คุณพุ่มพวงนะแม่หมอ <laughs> อันนี้ผมบอกถึงอายุหรือเปล่าคะอ่ะนิดนึงไม่ค่ะ คือหมายถึงว่าแม่เรียกแม่หมอเรียกนะคะ แม่พุ่มพวงนะชอบฟังเพลงของเขา เพลงนี้มันเข้านะคะ ก็ว่าเพลงผู้ชายในฝันนะคะไปฟังเอานะคะ ผู้ชายในฝันนะเพลงนี้เลยนะคะ ตกใจตื่นมาเสียนี่แม่เสียดายจัง ว่าเสียดายจังนั่นแหละนะคะ ประมาณว่ามันเสียดายที่แบบ โอ้โห มันฝันไปมันไม่เป็นจริงสักที และความฝันมันจะกลายเป็นความจริง เพราะว่าได้คุณได้ไพ่ Big Picture ภาพใหญ่ที่คุณฝันไว้จินตนาการไว้น่ะ มันจะเป็นจริงนะคะ ความรักในแบบฉบับที่คุณต้องการ ความรักแม่หมอแนะนำตัวไปแล้วเนาะ <laughs> แม่หมอก็คือแม่หมอทาโร่นะคะ ดีๆ Angel ทาโร่ดีๆ หรือเรียกแม่หมอดีๆก็ได้นะคะ ก็จะมาเสิร์ฟความสุข แล้วก็เป็นการทำนายคลิปในแบบฉบับของตัวแม่หมอเองนะคะเรามาดูนะคะว่า Star Seed ไพ่ Star Seed กำลังจะบอกอะไรคุณ คุณนั้นจะได้พบรักแบบ purple ความรักที่มันเป็นสีม่วงอมตะนะคะ รักนิรันดร์รักสีม่วง รักแบบสีชมพู อ่อนๆ หวานๆ อ่อนโยน มันเหมือนกับเขาเข้าไปในความฝันเรา บางท่านบางคนก็จะฝันถึงเขาก่อนนะคะ ฝันถึงเนื้อคู่ มันก็จะมีสัญญาณ ช่วงนั้นคุณก็จะเห็นอะไรเป็นสีชมพู ตัวคุณเองก็จะรู้สึกหวั่นไหวอ่อนไหวง่ายๆ ตัวคุณเองจะรู้สึกแบบปลิวอยู่กลางอากาศนะคะ เหมือนกับว่า ผีเสื้อ นะคะแมลงปอผีเสื้อบินอยู่รอบๆตัวคุณเยอะๆอันนี้ประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ <laughs> ก็หมายความว่า <coughs> สารสัตว์น้อยใหญ่นะคะก็จะออกมาหาความสุขหาดอกไม้นะคะมาบรรยากาศดีๆเย็นๆสดชื่นนะคะออกมาพอดรักกันนะคะผีส่งผีเสื้อแมงปอนกน้อยนกร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ศิลสารสัตว์นะคะสารสัตว์น้อยใหญ่ก็ ออกมาพอดรักมาอะไรกันมาหาคู่ของกันและกันนะคะเป็นช่วงฤดูเทศกาลของความรักนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นสัญญาณจากธรรมชาติที่ให้คุณ จากสัญญาณ จากภายในของตัวคุณด้วยนะคะคุณจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าอ่อนโยน อ่อนหวานแล้วก็อ่อนโยนรู้สึกแบบ พลังงานของ feminine energy นี่จัดเต็มเลยนะคะจะมีพลังงานที่รู้สึก เข้าอกเข้าใจผู้อื่น มีเสียงเพลงในหัวใจ มีความรักเป็นที่ตั้ง มีการให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ ไม่รู้สึกที่จะโกรธใครได้ง่ายๆคุณก็จะให้อภัยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณอ่อนไหว มากๆและคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้หลังจากที่คุณได้ผ่อนคลายตัวเองนะคะได้ซ่อมแซมทั้งเยียวยาหัวใจของคุณอุ้ย ทำไมอ่ะความรักมาแล้วหรออะไรก็เกิดขึ้นได้ Two of Cups เห็นไหมคะถ้วยแห่งความรักคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่คุณแบบ กระทันหันไม่ทันตั้งตัวพบรักแบบกระทันหันเร็วๆนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอคนที่อยู่ในฝันคนที่คุณวาดฝันไว้ Dream Board ของคุณนะคะ นั่นก็คือที่คุณ meditate ไว้น่ะนะคะคุณจะได้ตรงใจตรงสเปคที่คุณต้องการ ได้ตรงใจนะคะไพ่บอกเลยว่าคุณจะได้เนื้อคู่ที่เขาก็พร้อมที่จะรักคุณ เช่นเดียวกับที่คุณพร้อมจะรักเขาน่ะนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรอีกคะพบรักกระทันหัน ไพ่นี้หนามากเลยนะเนี่ย มันหนามากเลยนะคะเยอะมากแต่แม่หมอจะสุ่มมาสักหนึ่งใบสองใบ Embrace your emotion over feeling acceptance acceptance ยอมรับปลดปล่อยตัวตนที่อิสระภาพของคุณจงใช้ชีวิตแบบอิสระและ freedom โดยไม่ judge ว่าใครคือเนื้อคู่ของเราแล้ว โชคชะตาจะนำพาคุณไปพบ คนที่แสนจะพิเศษคนนั้นของคุณอย่างแน่นอนนะคะปล่อยให้โชคชะตาพาไปแต่อย่าลืมไว้อย่างหนึ่งนะคะว่าจงทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อน นะคะจงรักตัวเองให้เยอะๆแสงสว่างนำทางความปาฏิหาริย์นะคะ miracle นะคะมาจากผลบุญกุศลที่คุณทั้งคู่ได้ทำไว้นำพาให้ได้ประพบเจอกันในภพชาตินี้และภพชาติอื่นๆที่คุณเคยรักกันมาแล้วนะคะ <coughs> เจอกันแบบ กระทันหัน เหมือนจะบังเอิญบังเอิญนะคะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ ถูกขีดโดยโชคชะตาแห่งรัก ไพ่นี้หนามากเนาะ อย่างที่แม่หมอบอกเดี๋ยวแม่หมอจะสุ่มมา1ใบ ว้าว Amazing เลยไพ่ใบนี้คือ ว้าว When we love our lives are changed forever นะคะ เมื่อไรที่คุณได้รักกัน เมื่อไหร่ที่คุณได้พบรัก นะคะ บอกได้เลยว่าเมื่อนั้นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คุณได้สัมผัสที่คุณได้พบได้เจอ มันจะเปลี่ยนไปชั่วกาลนานนะคะ ความรักเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง ความรักเปลี่ยน ใครมากดออด อ๋อ มาส่งแก๊ส <laughs> แม่บอกว่าใครมากดออดหน้าบ้าน อ๋อ มาส่งแก๊ส แก๊สหมด คุณแม่สั่งแก๊ส <laughs> ทำกับข้าวเยอะนะช่วงนี้นะ อ่ะ แม่หมอคะ อะไรคะ อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ คือคนกดออดก็มาส่งของ ส่งเตาแก๊สนี่แม่หมอเปลี่ยนแก๊สแล้ว ใช้แก๊สผัดกับข้าวทำกับข้าวนะคะ คุณแม่ เห็นคมคำคมคำ วันนี้แม่หมอก็กินอะไรนะ ผัดคะน้าหมูกรอบนะคะ ฝีมือคุณแม่ไปเรียบร้อย อร่อยมากนะคะ อ่ะ อย่างไรต่อคะเนี่ย When we love our life are changed forever คุณจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ที่เขานั้นตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่จะมาจุติเกิดพร้อมคุณแหละนะคะ ตั้งใจที่จะเป็นพรหมลิขิตรัก เป็นโชคชะตาแห่งรักให้กับคุณนะคะ เห็นเรือ เห็นผู้ชายกับผู้หญิงนั่งบนเรือนี้ไหมคะ นี่ผู้ชายนี่ผู้หญิงเนาะ คู่รัก เป็นไพ่คู่รักที่นั่งอยู่ในเรือเห็นไหมคะ เรือแห่งความรักของคุณทั้งคู่ นะคะ ก็บอกแล้วนะคะ เมื่อใดที่คุณได้พบเขา เขาพร้อมที่จะก้าวไปกับคุณ เขาพร้อมที่จะรักคุณด้วยความรักและศรัทธา ในตัวคุณนะคะ เขายอมเพียงคุณ เขาเชื่อฟังคุณ เขาพร้อมที่จะร่วมเดินทางชีวิตไปกับคุณแบบยาวๆกันเลยทีเดียวนะคะ แบบชั่วชีวิตของกันและกันนะคะ เป็นความรักที่ support ซึ่งกันและกันที่คุณจะได้เจอ ว้าว คุณจะได้เจอเขานะคะ อายุ 23 คือเขาจะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณน่ะ ให้คุณไม่เหงาเศร้าใจอีกต่อไป นะคะ สักใบหนึ่งเนาะ Love is all around you. There is love everywhere all the time. Symphony ความรักเปรียบเสมือน เสียงของดนตรีซิมโฟนีที่ไพเราะก้องกังวานในหัวใจของกันและกัน ความรักของคุณทั้งคู่อยู่รอยล้อม ความรักอยู่รอบๆตัวคุณ Love is all around you นะคะ แม่หมอบอกได้เลยบางท่านบางคนจะได้พบกับเนื้อคู่ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล บางท่านบางคนอยู่จังหวัดเดียวกันประเทศเดียวกัน ใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวนะคะ หรือว่าเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศ แต่ว่าเขาจะเดินทางมาใกล้มาหาคุณแล้ว จะมาอยู่ใกล้ๆคุณมาพักพำนักพักพิงอยู่ในเมืองเมืองเดียวกับที่คุณอยู่นะคะ จังหวัดเดียวกับที่คุณอยู่ประเทศเดียวที่คุณอยู่ คือเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช่คนประเทศหรือจังหวัดเดียวกัน ไม่ใช่คนประเทศเดียวกันนะคะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่เป็นต่างชาติ แต่เขาอาจจะ บินมานะคะ come here นะคะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เดินทางนะคะมาหาคุณ แล้วก็มาอยู่ใกล้ๆคุณ อยากจะมาอยู่ใกล้ๆคุณ อุ้ยประตูปิดเองเดี๋ยวแป๊บนึง อุ้ย ปิดเองได้ไง you ใครให้ you ปิด you ปิดเองได้อย่างไร you มีพลังพิเศษขนาดนี้ ปิดเองประตูแม่หมอปิดเองดูสิคะเนี่ยโอ้โหมีอะไรนะเนี่ย ไม่มีใครมาปิดประตู ประตูปิดเองเฉย โอเคนะคะ สงสัยนะใครนะนางฟ้าไม่ทูนหัวหรือเทวดาหรือใครยังไงช่างเขาเถอะนะคะอ่ะ ทำเป็นหลอนนะคะ วันนี้แม่หมอทำคลิปวันพระด้วยนะคะ ไม่เป็นไร วันพระก็คือวันโชคดีไงคะเพราะฉะนั้นแม่หมอบอกได้เลย love is all around you บางท่านบางคนเนื้อคู่อยู่ใกล้คุณแล้วนะคะ ไม่เกี่ยงเลยว่าเขาจะเป็นใคร เขามาจากไหนต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ แต่เขาสามารถที่จะมาอยู่ใกล้ๆคุณได้ เพราะเดี๋ยวนี้นะคะ อะไรอะการคมนาคมเนี่ยมันสะดวก นั่งเครื่องบินมาก็ได้ เดินทางนั่งรถยนต์นะคะ นั่งมอเตอร์ไซค์วิน นั่งตุ๊กตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยมาหาคุณได้ตลอด every time นะคะ คือไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ณแห่งหนตำบลใดในโลกใบนี้ คุณสามารถที่จะ reunion กลับมาหากันได้เสมอ ถ้าคุณนั้นคือเนื้อคู่ของกันและกัน ไม่ว่าเขาจะอยู่ห่างไกลแสนไกลคุณ นะคะ ขนาดไหนประเทศไหนอะไรยังไงขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อยู่จังหวัดไหน ประเทศไหน ก็ไม่เกี่ยงเลยนะคะ ที่เขาจะต้อง ดันด้นมาพบมาเจอคนที่เขารักจนได้นะคะ เพราะฉะนั้น เนื้อคู่คุณอ่ะ คุณอาจจะไปเจอเขาแบบไม่ใกล้ไม่ไกลอ่ะ บางทีคุณออกจากบ้านไปเนี่ย ไปเจอเขาที่ห้างสรรพสินค้า ไปเจอเขาที่ทำงาน ไปเจอเขาที่หน้าปากซอย ไปเจอเขาที่อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันมีเรื่องที่จะต้องเจอกันแบบกระทันหันเนาะ นะคะ แล้วว่าเจอกันปุ๊บนี่คือปิ๊งกันปั๊บเลยนะคะ เพราะว่าไพ่ Two of Cups ขึ้นมาคือไพ่แห่งความรัก ความปรารถนาดีให้กัน คุณจะเจอเนื้อคู่ที่ ค่อนข้างจะตรงใจกันนะคะ สมมติว่า 100% เนี่ย คุณทั้งคู่ตรงใจกันแล้ว 80% 80% นี่คือแบบตรงใจเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อใดที่คุณ healing ตัวเองได้เรียบร้อยแล้ว นี่ไงลอยกระทงด้วยอ่ะให้หมอทำช่วงลอยกระทงนะ บางท่านบางคนไปเจอกันที่ลอยกระทงก็ได้ หรือมีการนัดเดทนัดอะไรไปลอยกระทงด้วยกัน หรือไปเจอกันที่งานพระจันทร์เต็มดวง คืนพระจันทร์เต็มดวงนะคะ นั่นแหละนะคะ บางท่านบางคนก็ไปเจอในช่วงเวลากลางคืน ตอนเย็นๆหรือตอนเช้าๆนะคะ ตอนเช้าๆตรู่เลยก็ได้ เช้าๆที่นั่งทานกาแฟเลยเช้าๆเลย แล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณโพเพพบค่ำไปแล้วนะคะ พระจันทร์เริ่มเต็มดวงแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะได้มีเกณฑ์ที่เจอเนื้อคู่ในช่วงเพลานั้นที่แม่หมอบอกนะคะ เจอจากไหนได้บ้าง การออกไปหาอะไรกิน ไปทานอาหารข้างนอกนะคะ ไปทำงาน คือมันมีเกณฑ์ที่ได้เจอหมดแหละนะคะ มันขึ้นอยู่กับ divine timing ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะคะเอาละค่ะ โอ้โห น่ารักมากๆเลย แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่า love is all around you รักอยู่รอบๆตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล เขาก็มาหาคุณได้เสมอ เพราะว่าคุณทั้งคู่คือเนื้อคู่กันนะ และบอกได้เลยว่าเขาค่อนข้างที่จะตรงสเปคตรงใจกันและกัน คุณตรงสเปคเขานะคะ แล้วเขาก็ค่อนข้างจะตรงสเปคคุณเช่นกัน <laughs> โอเคเลยเนาะ เดี๋ยวแม่หมอขอดูข้อความรักที่เขาอยากจะบอกคุณเนาะ เอานี้ละกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอจะ แม่หมอสุ่มมานะคะ เป็นการ์ดรูปหัวใจเนาะ นี่นะคะ จะเป็นรูปหัวใจแบบน่ารักเนาะ อ่ะ เนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณคะ คุณมีค่าเสมอในหัวใจและสายตาของฉัน ใจละลายเมื่อเราได้พบและเจอกัน เห็นไหมคะ ถ้าเป็น love at first sight ถ้าเจอกันครั้งแรกรักแรกพบเนี่ย คุณนะคะจะถูกตาต้องใจกันเป็นพิเศษเลย เห็นไหมคะว่า chemistry เคมีค่อนข้างที่จะตรงกัน สักใบหนึ่งนะคะ เนื้อคู่คนคนนี้แหละนะคะ เมื่อคุณได้พบเขาแล้วคุณรู้สึกรักเขาชอบเขาตั้งแต่แรกครั้งแรกที่เจอเลย เนี่ยคือเนื้อคู่ของคุณนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอกันแล้วแล้วเพิ่งจะมารู้สึกต่อมความรู้สึกมันมารู้สึกกันภายหลังเนี่ย มันก็ได้นะคะ เหมือนความรู้สึกช้า โอ๊ยฉันเจอเธอครั้งแรกฉันก็ยังไม่ปิ๊งหรอกนะพอเจอครั้งที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10มันเริ่มปิ๊งมันเริ่มชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โชคชะตาแห่งรักนำพาเราให้มาพบกันเห็นไหมคะ อีกสักใบหนึ่งค่ะ ฉันไม่อยากปิดบังความรักที่มีต่อเธอได้ อยากสารภาพรักกับเธอ โอ้โห เขาอยากจะสารภาพรักกับคุณ อีกสักใบหนึ่งค่ะ ฉันหวั่นไหวกับเธอมากมาย ทนไม่ไหวรอเธอ รอเจอรอพบทุกวัน โอ้โห นี่เห็นไหมคะ เขาอยากจะพบเจอคุณแทบใจจะขาดแล้วสำหรับเนื้อคู่ของคุณนะคะ นี่แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่า ความรักนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ในหัวใจคุณนะคะ นี่เป็นไพ่เนื้อคู่ นะคะ ไพ่ที่ คนทั้งสองคนมอบความรักที่เสมอภาคให้กันและกันนั่นเองนะคะ ไม่มีใครที่รักน้อยไปกว่า ไม่มีใครที่รัก เยอะไปกว่า มากไปกว่า เพราะว่าคุณนั้น เสมอเท่ากันนะคะ แม่หมออยากไปฟังเพลงอะเพลง อะไรนะ ของไมเคิลเลิร์นทูร็อกป่ะเพลงอะไรนะจำไม่ได้ละเพราะมากเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะพรหมลิขิตชีวิตรักคุณจะได้พบเจอเนื้อคู่ของคุณ ที่คุณรักและวาดฝันไว้อย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวแม่หมอขอไพ่หน่อยค่ะ สักใบหนึ่ง คุณจะได้คบหาดูใจกับเนื้อคู่ของคุณคนนี้นะคะจำไว้นะคะ ได้เวลาแล้วที่คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ได้มีความรักที่ชัดเจน ได้คู่ที่ ใช้ชีวิตกัน ได้คบหาดูใจกันไปถึงขั้นมั่นหมายและแต่งงาน นะคะเอาละค่ะวันนี้แม่หมอขอบคุณ FC ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปคำทำนายของแม่หมอและขอให้เกิดขึ้นจริงนะคะ ความสุขสมหวังกำลังรอคุณอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณฮีลลิ่งจิตใจให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เมื่อใดที่คุณพร้อมเขาก็พร้อมนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจหินหัวใจเลข soulmate ของแม่หมอนะคะ ก็ add ไลน์ติดต่อแม่หมอมาได้เลยนะคะสำหรับน้องหินหัวใจเลข soulmate นะคะ ที่ LINE ID kmn.1984 นะคะ KMN นะคะ พิมพ์เล็กภาษาอังกฤษเนาะ.1984 นะคะ ในราคาพิเศษเพียง 1,299 บาทเท่านั้นเองนะคะ ส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรไทยนะคะ เป็นน้องหินหัวใจคู่ที่เป็นรุ่นขนาดพกพานะคะ พกติดตัวได้ทุกที่ทุกหนทุกแห่ง เผื่อไปสะดุดพบรักกับเนื้อคู่ที่ไหนนะคะ โอเค วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ โชคดีมีความสุข บ๊ายบาย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ